30 เนาะครับเนาะ ก็จะมีหมอลำพี่น้องมาเบิ่งกัน
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เอาให้เพิ่น น้องคุณอีก การทำบุญนี่ พระก็บ่แม่นติดหอบเอา โกยเอา เอิ้นเอา
มาครับ มื้อนี้พาไปเบิ่งหมอลำวงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงานบุญบ้านเฮานี่นะครับ มื้อนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ โรงบุญ มาครับ แล้วก็ได้มาฮอดเวลาหมอลำวงเขาเล่นแล้วครับพี่น้อง พุ้นครับ เบิ่ง โอ้ คนขึ้นไปเต้นกันหลายหลายเลยพี่น้อง โอ้ อยากขึ้นไปเต้นนำเขาอยู่ครับ ย้านเวทีพัง <laughs> ล้อเล่นดอก
สวยครับ วันนี้สวยครับผม ขอบคุณรางวัลด้วยแล้วกันนะฮะ มาบ่อยๆ ก็ได้นะครับ
นะครับ สังสรรค์ปีใหม่นะครับ พี่น้องก็มาตุ้มมาโฮมกันหลายหลายครับผม มาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย มาจากเฮ็ดงานต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับผม นี่ครับ มาตุ้มมาโฮมกันพี่น้องเอ้ย งานบุญปีนี้ก็อยู่ม่วนอยู่นะครับ คนก็กลับบ้านมาหลายคักครับผม คนเต้นม่วนก็ม่วนครับ
สาวบ้านก้อนขอเสียง ผู้ใดหนีเมียนอนก่อนสิถามก่อน
คนเต้นก็ม่วนเพราะคนเต้นนะครับ คนเต้นทางล่างก็ม่วนเพราะอยู่คนทางล่างเนาะ ทางเทิงก็เพราะทางเทิง โอ้ย พุ้นนะครับ ขึ้นไปอะไรเต็มปีหลีพี่น้องเอ้ย เอาหม่องใดยืนเนาะบาดเนี่ย <laughs> เอานี่ครับผม บรรยากาศก็จะเป็นจังซี่นะครับ พุ้นขึ้นไปอีกแล้วครับ พุ้นน่ะเต็มแท้ๆ คนบาดเนี่ยครับผม เอา สาวรำวงก็ย่างไปย่างมาอยู่บาดเนี่ย อันนี้ก็จะมีรอบซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่คนเหมาแหละครับผม มันรอบเหมาขึ้นเต็มเวทีเลยครับผม นี่นะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดหัวใจให้กันนะครับ เจ้าของช่องนั้นนะครับเนาะ รับชมทางจังหวัดใดคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม นี่ครับ โอ้ ม่วนคักปีนี้ครับพี่น้อง มื้อแลงก็จะมีหมอลำอีกเด้อ มื้อแลงครับผม มื้ออื่นวันที่ 30 เนาะครับเนาะ ก็จะมีหมอลำพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับผม เอา คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับผม ครับผม สวัสดีครับ
อ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี